ต่อไปนะคะ เราจะเรียนเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม อย่างที่เรารู้กันเนาะ ว่าการต่อไฟฟ้ามันจะมีอยู่3แบบก็คือ 1 ต่อแบบอนุกรม 2 ต่อแบบขนาน และ 3 ต่อแบบผสมนะคะ เรามาดูจุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องการต่อไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบายวิธีการต่อเซลล์ไฟฟ้าที่ทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ คือ 1. หลอดไฟขนาด 2.5 โวลต์ สายไฟ ถ่านไฟฉายนะคะ วิธีทำให้นักเรียนออกแบบและวาดรูปวิธีการต่อถ่านไฟฉาย 2 ก้อนนะคะ โดยวางถ่านเรียงกันให้อยู่ในแนวเส้นตรงให้ได้ 3 แบบนะคะ ข้อที่ 2 ร่วมกันอภิปรายในการต่อไฟฉายจากข้อที่ 1 นะคะ ว่าไฟจะสว่างหรือไม่สว่าง ข้อที่ 3 ต่อถ่านไฟฉายแต่ละแบบตามที่ออกแบบไว้นะคะ และสังเกตหลอดไฟและบันทึกผลนะคะ เรามาดูการต่อแบบที่ 1 เป็นแบบไหนเรามาดูกันนะคะ สิ่งที่ ทำการทดลองนะคะแบบที่ 1 ให้นักเรียนเอาถ่านไฟฉายมาวางต่อกันนะคะ โดยขั้วบวกจะต่อกับขั้วลบนะคะ ผลของการต่อก็จะขึ้นอยู่กับผลการอภิปรายของนักเรียนนะคะ ว่าอย่างเช่นนักเรียนเห็นหลอดไฟเป็นยังไง หลอดไฟสว่างหรือไม่สว่างนะคะ นี่คือลักษณะของการต่อแบบที่1นะคะ การต่อแบบที่1ก็คือการเอาถ่านไฟฉาย2ก้อนนี้มาต่อกันนะคะ โดยให้ผลบวกโดยให้ขั้วบวกต่อกับขั้วลบนะคะ ต่อไปแบบที่2นะคะ ให้นักเรียนเอาถ่านไฟฉายมาเรียงวางเรียงกันเป็นแนวนอนนะคะ เป็นเส้นตรงต่อกัน แบบที่1ให้เอาขั้วบวกต่อกับขั้วลบ แบบที่2ให้เอาขั้วลบกับขั้วลบหันหลังชนกันนะคะ ผลของการอภิปรายก็ให้นักเรียนดูว่าการเอาถ่านไฟฉายต่อกันแบบนี้โดยใช้ขั้วลบกับขั้วลบต่อกัน ผลเป็นแบบไหนนะคะ จากการทดลองผลการสังเกตก็คือหลอดไฟฟ้าไม่มีความสว่างนะคะ ต่อไปการต่อแบบที่3นะคะให้นักเรียนเอาขั้วบวกกับขั้วบวกมาต่อกันนะคะผลการสังเกตก็ให้นักเรียนสังเกตว่าหลอดไฟมันสว่างหรือไม่สว่างนะคะแบบนี้นะ ผลการสังเกตของการต่อแบบที่3คือเอาขั้วบวกกับขั้วบวกมาต่อกันผลปรากฏว่าหลอดไฟฟ้าไม่สว่าง เพราะฉะนั้นนักเรียนพอจะสังเกตได้ไหมว่า ถ้านักเรียนเอาขั้วที่มันเหมือนกันมาต่อกัน หลอดไฟมันจะสว่างหรือไม่สว่างคะ
ไม่สว่างค่ะ
ไม่
หลอดไฟจะไม่สว่างแต่ถ้านักเรียนนำขั้วที่มันต่างกันเอามาต่อกันในวงจรไฟฟ้า หลอดไฟมันจะสว่างหรือไม่สว่างคะ
สว่าง สว่าง
สว่างนะคะนี่คือผลการสังเกตจากการทดลองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูคำถามหลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จนะคะ1ก็คือการต่อถ่านไฟฉายเรียงกัน2ก้อนนะคะแบบใดที่ทำให้หลอดไฟสว่าง นะคะมีแบบที่1ก็คือเอาขั้วบวกกับขั้วลบต่อกันต่อกันคือตรงนี้นะคำว่าต่อครูให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ วางต่อกันเอาขั้วแบบที่1ก็คือขั้วบวกกับขั้วลบวางต่อกันนะคะ แบบที่2ขั้วลบกับขั้วลบ วางต่อกันและแบบที่3ขั้วบวกกับขั้วบวกวางต่อกันผลปรากฏว่า ถ้านักเรียนเอาขั้วที่มันเหมือนกันมาต่อกันไฟไม่สว่าง แต่ตรงกันข้ามถ้านักเรียนเอาขั้วที่มันต่างกันมาต่อกันมันจะทำให้หลอดไฟสว่างขึ้นนะคะ สรุปกิจกรรมนะคะสรุปกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็จะ เกิดจากการต่อถ่านไฟฉาย2ก้อนถ่านไฟฉายหรือเราเรียกว่าเซลล์ไฟฟ้า หรือเราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็ได้นะคะนักเรียนก็นำ2เซลล์นี้มาต่อเข้าด้วยกันนะคะก็จะได้อยู่2กรณีที่ครูให้นักเรียนสังเกตนะคะก็คือ 1 ขั้วลบของถ่านไฟฉายก้อนหนึ่งต่อกับขั้วบวกของอีกก้อนหนึ่งนะคะโดยการวางเรียงกันเป็นเส้นตรง อันนี้คือก้อนที่1อันนี้คือก้อนที่2วางต่อกันอย่างนี้นะ วางต่อกันแบบนี้นะ ใช่ค่ะแบต46เหรอได้อยู่ได้ถึงเที่ยงนะคะ
ค่ะ
ก้อนที่1ขั้ว ลบขั้วบวกก้อนที่2ขั้วลบกับขั้วบวกเพราะฉะนั้นขั้วที่ต่างกันเอามาวางต่อกัน นะคะ ก็จะทำให้หลอดไฟสว่างนะคะข้อที่2ตั้งใจเรียนก่อนนะคะข้อที่2ก็คือขั้วลบหรือขั้วบวกนะคะขั้วบวกขั้วลบ อันนี้ก็ขั้วลบขั้วบวกเอามาต่อกันเพราะฉะนั้นขั้วที่มันเหมือนกันมาต่อกันเมื่อไหร่นะคะมันก็จะทำให้หลอดไฟไม่สว่างนะคะ ต่อไปนะมาดูต่อ ทุกอย่างในวงจรไฟฟ้าก็จะมีแบตเตอรี่มีสายไฟมีหลอดไฟนะคะนี่คืออุปกรณ์พื้นฐาน ที่นักเรียนต้องรู้และเขียนสัญลักษณ์ได้นะคะ ต่อไปเป็นการต่ออนุกรมต่อจากเมื่อกี้นะคะโดยจะให้นักเรียนทำการทดลอง หรือทำการต่อแบบนี้รูปแบบกอไก่ รูปแบบขอไข่ นักเรียนเห็นความแตกต่างกันไหมนี่ สังเกตออกไหมว่ามันต่างกัน
เห็นค่ะ รูปแบบขอไข่สว่างกว่ากอไก่ค่ะ
บางคนก็ไม่ได้สังเกตนะคะว่ามันมีความแตกต่างกันตรงไหน นักเรียนมาดูนะคะตัวอย่างของปัญหาในการทดลองหรือปัญหาในการต่อไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะก็คือ อะไรเอ่ยก็คืออะไรเอ่ย
หาของการทดลอง ค่ะเพราะต้อง
ปัญหามันมีอยู่แล้วถ้านักเรียนต่อผิดมันจะทำให้หลอด ไฟไม่สว่าง ถ้านักเรียนต่อถูกมันก็จะทำให้หลอดไฟสว่างนะคะปัญหาของการทดลองคือนะคะอาจจะเกิดจากจำนวนถ่านไฟฉายที่มีผลต่อความสว่างของหลอดไฟก็ได้นะคะ สมมุติฐานนะคะการทดลองวิทยาศาสตร์ทุกครั้งต้องมีสมมุติฐานสมมุติฐานก็คือการคาดคะเน คือการคาดคะเนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะสมมุติว่าวันนี้นักเรียนเห็นก้อนเมฆหนา นะคะนักเรียนให้นักเรียนตั้งสมมติฐานเลยว่า วันนี้อาจจะมี อะไร
ฝนตก
ฝนตก
อาจจะฝนตกนะคะ
แต่ตอนนี้ตกแล้วค่ะ
นี่คือการตั้งสมมุติฐานแต่เราไม่รู้ว่าฝนมันจะตกหรือไม่ตกใช่ไหม เพียงแต่ว่าเราเห็นก้อนเมฆแล้วเราก็ตั้งสมมุติฐานเอาไว้ว่าวันนี้อาจจะฝนตกนะคะเพราะฉะนั้นสมมุติฐานก็คือการคาดคะเนเอาไว้ล่วงหน้านะคะ
มาไม่ถึง10
แสดงว่าตอนนี้มาบยางพรฝนตกแล้ว
มันเป็นไปได้หมดลูกบางทีเราเห็นท้องฟ้ามืดๆมันอาจจะไม่ตกก็ได้พื้นที่ใกล้เคียงมันอาจจะตก
เปล่าค่ะ GPS แจ้งเตือนว่าฝนตกแล้ว
นะคะต่อไปเรามาดูนะสมมติฐานคือการอธิบายถึงเหตุและผลของสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อน เกิดขึ้นก่อนอะไรเกิดขึ้นก่อนการทดลองนะคะโดยอาศัยการสังเกตความรู้ประสบการณ์เดิมเป็นพื้นฐานของคำอธิบายล่วงหน้าเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่รู้มาก่อนหรือ ยังไม่เป็นหลักฐานยังไม่เป็นกฎยังไม่เป็นทฤษฎีนี่คือการตั้งสมมุติฐานนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูปัญหาของการทดลอง ในตัวอย่างนี้ปัญหาเขา คิดเอาไว้ว่ามันน่าจะเกิดจากจำนวนของถ่านไฟฉายที่มีผลต่อแสงสว่างนะคะสมมุติฐานก็คือเมื่อต่อถ่านไฟฉาย2ก้อนเข้ากับหลอดไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างมากกว่าการต่อ แค่1ก้อนนะคะเพราะว่าหลอดไฟฟ้าจะได้รับพลังงานมากขึ้นนี่คือสมมุติฐานนะ สมมติฐานเขาคิดว่าถ้าเราต่อ2ก้อนมันน่าจะสว่างมากกว่า1ก้อนนะคะนี่คือสมมุติฐานนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูตัวแปรที่เกี่ยวข้อง
ทางเดียว
ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับการทดลองนี้นะคะ 1. ตัวแปรต้น นะคะตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่มันเป็นต้นเหตุทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะจึงต้องจัดสถานการณ์ให้สิ่งนี้มีความแตกต่างกัน ตัวแปรตามก็คือผลที่มันจะตามมานะคะ ต่อไปคือตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่และเหมือนกันก็คือสิ่งต่างๆที่อาจจะส่งผลต่อการจัดสถานการณ์นะคะ ต่อไปค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ ตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่นักเรียนต้องทำอะไรนะ ตัวแปรต้นคืออะไร เมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว
ตัวแปรต้นคือ
โซเดียมค่ะ
ตัวแปรต้นคือสิ่งที่มันเป็นต้นเหตุใช่ไหม
สิ่ง เป็นต้น ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจึงตั้ง
ตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่มันเป็นต้นเหตุนะคะ เพราะฉะนั้น
ความ
ตัวแปรต้นของการทดลองนี้ก็คือจำนวนของถ่านไฟฉาย ตัวแปรตามก็คือผล ตัวแปรตามก็คือผลที่จะตามมานะคะ เพราะฉะนั้นการทดลองนี้ ตัวแปรตามก็คือความสว่างของหลอดไฟนะคะ ส่วนตัวแปรที่จะต้องควบคุมก็คือความยาวและจำนวนของสายไฟ ขนาดจำนวนและชนิดของหลอดไฟนะคะ และก็ชนิดขนาดของถ่านไฟฉายที่นักเรียนต้องควบคุมให้มันเหมือนกันนะคะ เมื่อได้ตัวแปรต้นตัวแปรตามเสร็จแล้วนักเรียนก็มาทำการทดลองนะคะ โดยการต่อวงจรไฟฟ้าเข้ากับหลอดไฟ2วงจรก็คือ วงจรที่1ใช้ถ่านไฟฉาย1ก้อน วงจรที่2ใช้ถ่านไฟฉาย2ก้อน และจากนั้นนักเรียนก็เปรียบเทียบกันนะคะ ผลเป็นอย่างไรมาดูนะคะ ผลก็คือถ้านักเรียนใช้ถ่านไฟฉาย1ก้อน ความสว่างของหลอดไฟก็จะมีความสว่างนะคะ แต่ถ้านักเรียนใช้ถ่านไฟฉาย2ก้อน ความสว่างมันก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะสรุปกิจกรรมการต่อไฟฟ้าแบบอนุกรม สรุปกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือจำนวนถ่านไฟฉายหรือเซลล์ไฟฟ้าที่นักเรียนนำมาต่อกันนะคะ จะมีความสัมพันธ์กับแสงสว่างของหลอดไฟฟ้านะคะ เมื่อต่อเซลล์ไฟฟ้าจำนวนมากขึ้น จะมีพลังงานไฟฟ้าในวงจรมากขึ้นนะคะ และหลอดไฟก็จะสว่างมากกว่าการต่อด้วยเซลล์ไฟฟ้าที่มีจำนวนน้อย นี่คือกิจกรรมของวันนี้นะคะ